มาครบสิบหน่วยบน สูตรที่สามนะครับ งวดวันที่สิบหกเมษายนหกหก เป็นทางเลือกของนักเสี่ยงโชค หลีกหนี ให้พ้นจากความยากจน หรือจะจนซ้ำหนักเข้าไปอีก ถ้าเกิดดวงซวยนะครับแต่ถ้าดวงดีก็อาจจะเจอสูตรที่ดีๆ คอยติดตามอาจารย์ไปเรื่อยๆนะครับเราจะแนะแนว ตัดสินใจไปด้วยกัน เพื่อต่อสู้กับเจ้ามือ นะครับ ต่อไปเราจะไม่พูดถึงคนปากไม่ดีคนนิสัยไม่ดีนะครับ เราจะเดินทางไปด้วยกันกับ สูตรต่างๆช่วยกันวิเคราะห์ ร่วมกันไปนะครับ อาจารย์ก็จะบอก เป็นระยะ และจะโพสต์ให้ดูเป็นระยะว่าตรงไหน สูตรไหน มียังไงบ้างครับ นี่สูตรที่สามงวดที่หนึ่ง หกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งออกหนึ่งศูนย์หก งวดที่สอง ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ อาจารย์จะโพสต์ให้สี่กลุ่มนะครับนี่กลุ่มที่สาม เลือกเลือกดูจดจดไว้ดูแล้วก็มาคัด ดู ชนดู ช่วยตัวเองครับคำว่าช่วยตัวเองช่องนี้มีความหมาย มหาศาลนะครับ อย่าคิดไปในทางที่ไม่ดี เหมือนที่เคยคิดมาสำหรับบางคน งวดที่หก ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ออกหนึ่งเก้าหก ก็มาครบ หกเก้าเก้าหก งวดที่เจ็ด เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองออกห้าหนึ่งเก้า งวดที่แปด เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสอง ออกสี่หนึ่งหนึ่ง วันที่เก้า เจ็ดแปดเก้า หนึ่งสอง หกสี่หนึ่งเจ็ด มาหนึ่งมาเจ็ด วันที่สิบ หนึ่งสองสามห้าหก หกหกห้าสอง มีสองมีห้าครบ วันที่สิบเอ็ดครับสามสี่ห้าเจ็ดแปดออกแปดเจ็ดสาม มีสามมีเจ็ดมีแปดด้วยนะ อันนี้ก็มีหกด้วยมีหกห้าสองชุดนี้ก็ สิบหน่วย ชุดนี้มาครบ ชุดนี้ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์เจ็ดอันนี้ก็ถือว่ามาครบสิบหน่วยแล้วก็แถมหลักร้อย จนได้ครบสามตัวพวกนี้ก็หยิบหยิบไปเล่นหวยแพรก็ได้นะครับ บางทีมาครบสามตัวด้วยนะ การเสี่ยง พวกนี้ก็มีความเสี่ยงนะครับการเล่น หวยรัฐบาลพวกนี้หกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง นะครับอาจจะติด หรือไม่ไม่รู้นะ ก็ให้ดูนี่สูตรที่สามแล้ว เดี๋ยวสูตรที่สี่กำลังจะตามมา กดติดตาม นะครับกดติดตามไว้ ไม่อยากกดไลค์ไม่อยากกดแชร์ก็ตามใจครับ ไม่ขอร้องไม่บังคับแล้ว แต่กดติดตามไว้เพื่อตัวของคุณเองเพื่อประโยชน์ของคุณเองนะครับ มีสูตรติดๆออกมาจะได้ไม่พลาดเพราะระบบมันจะแจ้งเตือนไปที่มือถือของคุณ ครบสิบหน่วยบนสูตรที่สาม หกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งจะมาหรือไม่ ไม่รู้นะครับถ้ารู้ป่านนี้รวยพันล้านไปแล้วนะ โอเคครับแต่ว่ามีแนวทางอยู่รู้ว่าเลขไหนมันจะออกเลขไหนมันจะไม่ออกอาจารย์รู้นะ รู้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พูดไว้แค่นี้ไม่ได้โม้ครับ ไม่ได้โม้ โอเคครับเราดูสูตรที่สี่ต่อไป